สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ ไทยเจริญ ตำแหน่งหัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบหนองหล่ม เป็นนจพ.ของพี่สมหมายเมืองอินทร์ ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านต้นแบบหนองหล่ม ได้รับผู้พิการเข้ามาทำงานเป็นจำนวนหนึ่งคนนะคะ พี่สมหมายเมืองอินทร์พิการด้านการเคลื่อนไหว ปัจจุบันพี่สมหมายได้ทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลาเข้าปีที่ 6 และได้รับการจ้างงานจากบริษัทลิโก้ประเทศไทยจำกัดค่ะ หน้าที่หลักของพี่สมหมายนะคะ ตอนเช้าก็จะให้ช่วยรับเด็กคัดกรองเด็กเวลาเด็กมาโรงเรียนนะคะ และช่วยดูแลเด็กทำกิจกรรม เช่น เข้าแถวเคารพธงชาติ พาเด็กไปรับประทานอาหาร และสอนหนังสือเด็ก พาเด็กไปดื่มนมนะคะ ล้างหน้า แปรงฟัน แล้วก็ช่วยแม่ครัวเตรียมอาหารกลางวันและอาหารว่างให้เด็กค่ะ เวลาที่นจพ.ไม่อยู่หรือติดภารกิจไปอบรมประชุม ก็จะให้พี่สมหมายช่วยในการสอนหนังสือเด็กนะคะ ช่วยดูแลเด็กสอนหนังสือเด็ก นอกเหนือจากนั้นในการพัฒนาตนเอง พี่สมหมายก็จะเข้าร่วมอบรมการทำสื่อการเรียนการสอน แล้วมาช่วยครูในศูนย์ทำสื่อการเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนนะคะ และเข้าร่วมกิจกรรมของต้นสังกัดนะคะ เช่นงานบวงสรวงเจ้าพ่อคำปวน จิตอาสาพัฒนา แล้วก็จิตอาสาทำดีด้วยหัวใจนะคะ พี่สมหมายอยู่ที่นี่ก็คือช่วยเหลืองานที่นี่ได้ดี มีการปรับตัว มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี แต่งตัวสะอาด มาทำงานก็ตรงเวลา คือไม่ค่อยได้มีคำแนะนำอะไรมากนะคะ เพราะว่าก็ถ้าจะแนะนำก็คือจะแนะนำงานที่จะ ให้พัฒนา ผู้พิการนะคะ เช่น ก็คือ เวลาทำเอกสารนะคะ ก็จะแนะนำ ช่วยเหลือให้ พี่สมหมายได้ทำงานด้านเอกสาร ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะ ส่วนงานด้าน อื่นๆ ส่วนงาน ด้านอื่นๆของพี่สมหมาย พี่สมหมายก็จะเข้าร่วมกิจกรรม 60 วันมหัศจรรย์ของฉันของมูลนิธิ และได้เข้าร่วมโครงการ ออมเงินเพื่อช่วยเหลือผู้พิการที่ไม่ได้ทำงานนะคะ พี่สมหมายอยู่ที่นี่ก็ ทำงานได้ดีค่ะ คือ ไม่ต้องได้บอก ไม่ต้องได้ อะไรเยอะ เพราะว่า พี่สมหมายจะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองได้ดีค่ะ มีการกระตือรือร้น มีการปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ส่วนงานพัฒนา ด้านการพัฒนางานของปีต่อไป ก็จะให้พี่สมัยช่วยงานด้านเอกสารช่วยพิมพ์งาน เพราะว่าตอนนี้ให้พี่สมัยได้แค่ ถ่ายเอกสาร แล้วก็สอนหนังสือเด็ก ปีต่อไปก็จะให้ช่วยงานด้านเอกสารพิมพ์งาน เพราะว่าพี่สมัยยังไม่กล้าที่จะทำงานเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ เพราะแกบอกว่ากลัว คือ ยังไม่มั่นใจ แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบหนองหล่ม ก็ มีความยินดีที่ มีผู้พิการเข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ ซึ่ง ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของครู และก็แบ่งเบาภาระของ ครูประจำชั้นในการ ช่วยเหลือดูแลเด็กนะคะ หวังว่าปีต่อไป มูลนิธิยัง จะให้ พี่คนพิการได้ทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบหนองหล่มขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสมหมายเมืองอิน เป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหล่ม บริษัทที่จ้างงานดิฉันคือบริษัทริโก้ประเทศไทยจำกัด งานที่ทำทุกวันเช้ามาดิฉันก็จะมารดต้นไม้ที่หน้าอาคารเรียน ช่วยครู รับเด็ก คัดกรองเด็ก ทำความสะอาดหน้าอาคารเรียน ห้องเรียน และพาเด็กเข้าแถวเคารพธงชาติ พาเด็กเข้ามาเรียนหนังสือ ทำอย่างนี้ทุกวัน และตอนกลางวันก็จะพาเด็กไปรับประทานอาหาร แปรงฟัน ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ ดิฉันภาคภูมิใจมาก ที่ได้มาเป็นส่วนร่วม ทำประโยชน์ ถึงไม่มากนัก แต่ก็ภูมิใจ มีเพื่อนร่วมงานดี มีหัวหน้าที่ดี คอยดูแล ได้ดีมากค่ะ และจะพัฒนาตนเอง ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เรื่องโมเดลวันละ10 บาท ดิฉันได้เข้าร่วมตั้งแต่เริ่มมีโครงการ และจะเป็นโครงการที่ดี เราจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนคนพิการที่ยังไม่มีงานทำ ได้มีงานทำ และมีเงินใช้จ่ายเหมือนกับพวกเรา <coughs> การออมเงิน ดิฉันก็ออมทุกเดือน และมีอาชีพเสริม วันว่างเวลาว่างดิฉันก็จะนั่งทำกระเป๋าใบเล็กๆ ขายใบละ20-30 บาท พอเลิกเรียนก็จะรับจ้างทำขนมไทย รายได้ที่ได้ก็จะมาจุนเจือกับครอบครัว พอเหลือก็จะหยอดกระปุก พอได้เยอะๆก็จะนำไปฝากที่ธนาคารหมู่บ้านค่ะ ท้ายนี้ขอขอบคุณ บริษัทริโก้ประเทศไทยจำกัด ที่ได้จ้างคนพิการได้มีงานทำและมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว และไม่เป็นภาระกับคนอื่น หวังว่าปีต่อต่อไปก็จะได้รับการจ้างงาน ให้ดิฉันได้ทำงานอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ